โอเคครับ อันนี้แกะฝาครอบมาแล้วนะครับ นี่นะฝาครอบปิดนี่นะ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นรีเลย์นะ เราก็ไม่เคยซ่อมกันนะครับ ลองดู ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เป็นรีเลย์ เขียนว่า
ร้อนจุงเบย
M
Very hot.
ACM 33221 M19 นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อน ง่ายๆใช่ไม่ใช่นะครับ ตั้ง เป็นวัดไดโอดนะครับ วัดเทียบ กับสายเส้นนี้ คำสั่งนี่นะ จ่ายไฟ 12นี่นะ แล้วก็มาวัดตรงนี้ขา NO นะครับ NO กับ Common นะ น่าจะใช่นะครับตัวนี้ ขาคอยนี่เป็น2ขานี้นะครับนะ ลองสุ่มสักขานะครับ เนี่ย โอเค เป็นขานี้นะครับ ขานี้เป็น NO นะครับ ฝั่งนี้ เห็นไหมเนี่ย ใกล้ๆหน่อย ตามมือหน่อยนี่นะ ขาในเนี่ยขานี้ไอ้ขาด้านนอกฝั่ง ในนี่น่าจะเป็นเมนไฟนะครับ สองข้างเป็นคอย โอเค เดี๋ยวเขาวัดดูคอยรีเลย์กัน ตัวนี้น่าจะใช่นะฮะ วัดจากตรงโน้นแล้ว คอยไม่ขาดนะครับ ตั้งไดโอดได้108โอห์มนะครับคอย แต่คำสั่งนี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะตอนนี้เราวัดเนี่ยจะไฟ ตอนนี้ปิดสวิตช์กุญแจอยู่ ไฟจะยังไม่จ่ายนะ เดี๋ยวขอวัดดู วัดตรงนี้ ตอนนี้ไฟ 13.3 โวลต์อยู่นะครับ
เปื้อนหมดเลยเสื้อ
ไฟยังไม่จ่ายนะครับชุดนี้ โอเค ไม่มีตัวไหนจ่ายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอ สตาร์ทรถ เปิดสวิตช์กุญแจดูก่อน มาไหม สวิตช์กุญแจยังไม่ได้เปิด สตาร์ทเครื่องครับผม อ๋อ ไม่มีไฟ อ๋อตอนนี้มีแล้วครับ ขาคอยมี ขาคอยฝั่งหนึ่งมีแล้ว ฝั่งหนึ่ง 3.4 โวลต์อยู่ ฝั่งไฟเลี้ยงรีเลย์ไม่มี ฟิวมันหายมา โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูกันนะครับ
อืม
ดูแรงไฟนะครับ ไม่มี ไฟตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ก็ไม่มี สรุป ขาคอมมอนไม่มีไฟมานะตัวนี้ แต่ดู สั่งคอย 14 โวลต์ ฝั่งนี้เป็นศูนย์นะครับเปิดแล้ว แสดงว่า ตัวรีเลย์ทำงาน คำสั่งคอยมีนะครับ คอยสองฝั่งนี้ไฟมาเลี้ยง แต่ว่าคำสั่งที่จะไปเลี้ยง คอมเพรสเซอร์ไม่มี ไฟมันมาจากไหนวะ ไฟคำสั่งไม่มี มาจากไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยว มาจากกล่องฟิวนี่หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไล่ดูขาดูนะครับ เดี๋ยวเครื่องกัน คำสั่งคอยมีแล้ว ไฟมาตรงไหนได้ หรือว่าเป็นที่ฟิวของที่มันหาย จะหายไปได้ไงวะ ถอดมั่วไม่ได้นะไฟนะเยอะ เดี๋ยวถ้ากันไล่สายกัน ลองดูนะครับรถ ไม่รู้ไฟมาจากไหนเหมือนกันเดี๋ยวไล่ดูกัน ทำแผงฟิวนี่แหละ รถนี้มันกระเด็นหาย ได้ไง ใช้อยู่ดีขับไปแล้วก็ไม่เย็นเลย
เป็นเพราะนี่หรือเปล่า ฮะ ที่มันหาย
ไม่รู้เหมือนกัน แกะดูกันว่าหรือว่าฟิวมันกระเด็นหายได้ไม่น่ากระเด็นหายได้นะ มีฝาครอบอยู่เดี๋ยวขอดู มาจากนี่หรือวะ โอ้โห บ้าเลยซ็อกเก็ต ฟิวไม่ขาดนะ เขียนว่า A R A T P C A C A T นะ80 แอมป์ มองตาเปล่าไม่ขาดสักอัน ดูซ็อกเก็ตก็ดีนะ ไม่หลุดไม่หลวมอะไรนะ แต่ปัญหาของ แอร์มันเอามาจากตรงไหน ปัญหาคือสายก็พัน ผ้าเทปไว้นะจะไล่สายยากนะ เกี่ยวตัวนี้มาเดี๋ยว ลองวัดดูกัน มีไฟไหม ซื้อกุญแจอยู่ไม่น่าจะมีนะ ตัวนี้มีไฟนี่วะ มีไฟฝั่งนี้เมน ลองวัดดูเดี๋ยวผมเกี่ยวตัวนี้ ปัญหาคือไม่รู้ว่าไฟมาจากไหนกันเนี่ย วัดฝั่งที่ไม่มีไฟแล้ว ไม่ใช่ ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะมาจากเทอร์โมสตัทหรือเปล่า สั่งคอยมี ไม่น่าใช่ตอนนี้ไม่ขาด หรือด้านหน้า คอนโซลนะ เดี๋ยว ไม่น่า
นะเลยขูดเอาขูดเอา
เอาเปิดประตูไป โอเค ของฟอร์ดมีกล่องฟิวตรงนี้อีกทีนะ ตรงนี้ ตรงใต้คนขับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไล่ดูกัน แล้วฟิวขาดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอไล่ดูกัน ไม่สะดวกแคบนะครับ ตอนนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วครับเดี๋ยว ที่ดึงฟิวนะ ดึงลองดูครับ ดูมีขาดไหม ไม่ขาดเดี๋ยวเขาไล่ดูกัน โอเคจากการถอดดูนะครับปรากฏว่าฟิวส์10 แอมป์นี่ขาดนะครับ แฟลชนะตรงนี้ เขาจะเขียนว่า AC อยู่นะครับตรงนี้ นี่นะ AC 10 แอมป์ AC ตัวนี้น่าจะเป็น แอร์นะ เพราะว่ามัน AC เดียวตัวนี้ นะครับ ตรงโน้นนะหน้าคอนโซลนะครับ ตัวนี้ขาดอยู่นะครับ วัดไม่ขึ้น หรือจะวัดง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ วัดไฟด้านล่างนี่มีนะครับ12 โวลต์ ด้านบนไม่มี เนี่ย ข้างล่างเนี่ยถ่ายข้างล่างเนี่ยมิเตอร์เนี่ย อันนี้จะมีไฟ
ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยไปแล้ว
เทียบกาวนะครับ เดี๋ยว หาฟิวส์มาทดลองกัน หยุดภาพกัน